สมพรอ่อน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 เจ้าว่าแล้วลังลุงลำแพนเสียงพินแทนถวยเจ้าสมพรละแอนละอ่อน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 ถวยสมพรพระผู้ว่าในราชันพวงไทยให้ยืนย่อมันแกนเงาเขตแควนถวยน้อมสาธุการสุงสังบ่ว่ามีพ้อยไทยบารมีทรงใจขอให้เฮาเอ่ยคุณโปกคุ้มคุ้มไทยของเฮาสาธุดีองค์เจ้าให้ยืนมัน หมื่นวัดสา ว่าสาธุดีนอบน้อมปนมกรถวยพรพรพันมาลาตกตั้งแต้มแต่งย่อมา เถิดไทยองค์ขัตติยาราชา สง่างามเรื่องพระนามองค์เจ้าฟ้ามหาราชาราชวงศ์จักรี เฮ เฮ มาลาควันบรมราชภูมิ ว่าสีสีกะอันดีวังควันพระทรงพระชนสิริพิภาพพัฒนา เสวตผู้บารมีเจ้าฟ้า สง่าสมเกียรติพระนามราชาองค์าบิดาวาสนาวังกร
เอาใจทุกคนครับ
สัพพุทธีพอดวงไทยกษัตริย์ไทยจอมแก้วแก่นจักกีวงองค์ยิ่งแน่นถ้วยร่างกองสาธุการสุขสลาทุกคนบาทสยามไทยได้ส่วนเถิงผู้พวกเข้าหุ่งเจริญลำก้าวหน้าสู่สากลสั่นแล้ว
กับชุดการแสดงเทิดไท้องค์ภูมิราชธานีเมืองสี่แสงจากโรงเรียนเบญจมมหาราช เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ นับว่าเป็นปีมิ่งมงคล ปวงประสบนิกรชาวไทยได้พร้อมใจถวายราชสดุดี เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และจังหวัดอุบลราชธานีนับว่าเป็นจังหวัดที่รุ่งเรืองงอกงามในด้านประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และเป็นราชธานีแห่งเมืองสี่แสง ประกอบไปด้วยแสงตะวันแรกในสยาม แสงเทียนพรรษา แสงพระธรรม และแสงโซลาร์เซลล์ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่ก้าวล้ำสู่สากล มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวชมอย่างมากมาย จึงเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์การแสดงชุดนี้ขึ้นมานะคะ
ยังเหลือขบวนรำอีกหลายขบวนด้วยกันนะครับ ประมาณเกือบสิบรายการเลยนะฮะ นะครับ ตามขบวนรำของ โรงเรียนเบญจมมหาราชตามด้วยคณาจารย์นะครับและคณะจากวัดพลแพนนะครับ มีการรณรงค์ในการที่ เชิญชวนให้งดเหล้าเข้าพรรษาด้วยนะครับดูแลตับของตนเองด้วยจากโรงพยาบาลปริ้นนะครับ และที่กำลังเคลื่อนเข้ามาครับเป็นขบวนจากหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น โลตัสแมคโครใช่ไหมครับ เท่าที่มองเห็นนะครับ True ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่มา เยี่ยมเมืองอุบลราชธานีมาเที่ยวเมืองอุบลราชธานีครับเก็บภาพเป็นความประทับใจ แล้วก็บอกต่อให้กับน้องๆให้กับครอบครัวให้กับลูกหลานนะครับปี นี้ประทับใจครับปีหน้ายิ่งมีความประทับใจยิ่งกว่านะครับมาเที่ยวที่อุบลราชธานีอีกนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงจากโรงเรียนเบญจมมหาราชครับ ขอบพระคุณครับ และตามด้วยขบวนจากวัดพลแพนและขบวนจากหน่วยงานต่างๆนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้มาร่วมต้อนรับนักท่อง